สวัสดีครับพวกผมกรม REVIEW วันนี้เราก็มาอยู่กับพัดลมไร้สายนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นของ DEWALT นะครับ เป็นรุ่น DCE ห้าหนึ่งสอง เอ็น นะ ก็คือใช้กำลังไฟขนาด สิบแปด โวลต์ หรือว่า ยี่สิบ โวลต์ max นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบแปด โวลต์ หรือ ยี่สิบ โวลต์ เนาะ โอเค หน้าตาที่ให้มาก็จะเป็นขนาดนี้เลยนะครับ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักโดยรวมไม่รวมแบตนะอยู่ที่ สอง กิโล เกือบ สาม กิโลครับโดยรวมนะ ถ้ารวมแบตก็ประมาณ สาม กิโลนิดๆนะครับ เป็นขนาดอยู่ เก้า นิ้วเนาะ โดยประมาณนะครับ แล้วส่วนความสูงก็จะอยู่ สี่สิบ เซนนะครับ โดยประมาณเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งดูจากหน้าตาเนาะ วัสดุที่ใช้ทำก็นะครับ รวมๆเป็นพลาสติกหมดเลยนะ ไม่มีเหล็กผสมเลยนะช่วงเนี้ย ส่วนไหนก็เป็นพลาสติกหมด แต่พลาสติกที่เขาใส่มาค่อนข้างแข็งแรงครับ หนาปึ๊กเลยนะครับ แต่ละส่วนนะ ดูนะครับค่อนข้างที่จะหนานะ พลาสติกเขาแข็งแรง เคลมว่าตกที่สูงได้หายห่วงเนาะนะครับ การหมุนก็ปรับได้ง่ายครับ มันจะมีคลิกของมันอยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะนะครับ ปรับไปนะครับ ส่วนทางด้านด้านท้ายก็จะมีสำหรับรูนะครับสำหรับแขวนหรือว่าเอาเสียบกับตัวขาตั้งได้เนาะ ขาตั้งตรงนี้เขาให้รูเสียบมาทั้งหมดสองรูนะอย่างนี้นะครับ ว่าจะเอาแขวนกับผนังก็ได้นะ จะมีด้านนี้นะครับ สองตัว มีทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็ยังมีตัวตะขอเหล็กตรงนี้อีกนะครับ ตัวตะขอเหล็กนี่ก็สามารถไปแขวนกับไม้ชิ้นงานได้เนาะ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบแบตกันดูเลยครับ ตัวนี้เป็นแบตขนาด ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์นะที่ผมจะมาลองเทสกันนะครับ ประมาณนี้ ตัวสวิตช์ก็จะเป็นแบบหมุนเอานะครับ จะไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะ ไม่เหมือนทั่วไปนะ เครื่องหมุนแบบนี้นะครับ มันก็จะเปิดนะ เริ่มจากเบานะครับ ก็ค่อยๆเร่งไป แล้วแต่เราจะปรับนะครับ ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสเสียงกันดูว่าเสียงมันดังไหม ที่สังเกตว่าไม่ค่อยจะดังนะครับ ดูตอนนี้เสียงเปล่าๆอยู่ที่ ห้าสิบ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดังสุดเลยนะ ดูว่ามันจะดังเท่าไหร่นะครับประมาณ เจ็ดสิบ เองนะครับ น่าถือว่าไม่ดังนะ เพราะว่าอยู่ไกลนะ ถ้าอยู่ไกลเสียงก็จะ drop ลงอีกนะครับ แต่ถ้าผมเปิดแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย เสียงแทบไม่มีเลยนะ เงียบมากนะครับ อย่างเงี้ย ดู เสียงแทบจะไม่ออกเลยนะ เบามากครับเสียง โอเค ตัวนี้ความเร็วรอบนะครับ หมุนเริ่มจากศูนย์ไปถึงสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะ ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองเทสว่าถ้าเราอยู่ไกลมันจะถึงไหมฮะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปที่ครึ่งนึงก่อนนะครับแล้วก็วัดเสียงดูนะผมจะยืนระยะห่างประมาณสองเมตรนะครับ นี่ผมเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะความแรงนะครับ ผมยืนตรงนี้ระยะห่างก็ประมาณเอ่อสองเมตรกว่านะครับสองเมตรห้าสิบโดยประมาณเนาะ ในเรื่องของเสียงถ้าวัดนะครับ ห้าสิบห้านะครับเดซิเบลโดยประมาณเนาะ ก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมนะครับถ้าเรายืนห่างออกไปนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้สุดเลยนะครับ ดูว่ามันจะเย็นได้ไกลแค่ไหนนะครับเป่าได้ไกลแค่ไหน ห้าเมตรนะครับโดยประมาณแล้วก็ยังถึงอยู่นะครับห้าเมตรนะหลังจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับลมก็ยังโดนอยู่แต่อาจจะไม่แรงครับแต่ก็เหมือนลมธรรมชาตินะครับค่อนข้างเย็นอยู่ เรื่องเสียงก็แทบจะไม่ค่อยได้ยินนะครับได้ยินอยู่แต่ว่าไม่ได้ดังถึงขนาดรำคาญหูนะถ้าเราเป่าไกลครับโอเคครับเรื่องเสียงก็มีประมาณนี้ส่วนระยะเวลานะครับตัวนี้ใช้กับแบตยี่สิบโวลต์ห้าแอมป์นะครับสูงสุดที่สี่ชั่วโมงนะเวลาถ้าเราเปิดเต็มแม็กอย่างนี้นะครับ สูงสุดได้สี่ชั่วโมงก็ข้างน่าจะพอๆแล้วนะครับครึ่งวันเนาะแต่สำหรับไปใช้จริงก็ไม่น่าจะเปิดสุดขนาดนั้นก็ประมาณครึ่งนึงก็อาจจะบวกเวลาเพิ่มไปอีกเนาะ โอเคนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะน้ำหนักก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับพกพาง่ายถือง่ายเนาะขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่ครับราคาก็ตัวเปล่านะครับจะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะ ครับ ราคาตัวเปล่าก็ไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับราคาตัวนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับไม่รวมแบตเตอรี่นะจะมีเฉพาะตัวพัดลมกับคู่มือแค่นั้นเองเนาะครับโอเคสำหรับใครที่ต้องการผมจะฝากลิงก์สั่งซื้อนะครับไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะก็คลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อแอดไลน์ iToolMart ได้เลยนะครับสวัสดีครับ